อยู่ด้วยความนิ่งใครจะหมดความอดทนก่อนแต่กูไม่ขึ้นแน่กูเสียเปรียบจัดบอกเลยถ้าขึ้นนะโดดลงมามันยังกิ้งหลบยังอะไรได้ไง
โดน <laughs> มันโดดลงมาโดนมันโดดลงมา
เฮ้ยลงมาลงมาลงมา น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
หน้าพี่ ไป ตัวซ้ายหน้าพี่
อีกตัวหนึ่งหยุดล่าง เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยมันเดินอ้อมมันเดินอ้อมทางซ้ายไปเลย หน้าของนี้ขวาขวาขวา
นี่หลังหลังลิงหลัง เนาะ <laughs> เล่นอะไรของมันวะอยู่ดีก็โดดลงมาเฮียโดนกูยิงหัวยก <laughs> เฮ้ย
รั่วเลย ดูผมบอกแล้วไม่ทันขาดคำไอ้เหี้ยแม่งไอ้นี่
โดนกูยิงหัวแล้วอยู่ดีก็โดดมา
แล้วต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะเวลาไปช่องเวก้านะครับคุณผู้ชม นี่ก็แปลกใหม่มากับ ARC Raiders ที่จะมา co-op มั่ง Battlefield บ้าง แต่แบบผมไปลองเล่นมาแล้วเกมนี้แม่งน่าอัดลงจริงแบบ movement มันดีอะไรมันดีมาก นี่ก็มาชุดนินจา <laughs> ตัวนี้ที่ผมจะมาทำก็คือการส่งของนะแบบ เด็กเดินอะ คือพี่ผมอะเข้าเลเวลตันนะ และไอเกมในทุกๆหนึ่งเลเวลอะถ้าใครเล่นก็จะรู้ว่ามันสามารถเอามาอัพ skill tree ตรงนี้ได้อะ แล้วใน skill tree อะสมมติถ้าเราอัพผิดไปมันรีไม่ได้นะถ้าอยากจะรีตัวละครเลยอะแล้วถ้ารีตัวละครมันจะเกิดอะไรขึ้น รีตัวละครก็คือแบบพวกของในตัวเนี้ยมันจะหายแบบหมดเลยนะแบบหมดทุกอย่างเลย แต่ก็เกมมันทัน shooter นะแบบเรา สามารถเอาไปฝากไว้ที่เพื่อนได้อะ เขาก็เอาบูปินอะไอ้ของอย่างอื่นอะทั่วไปมันไม่มีราคาเท่าไหร่หรอกแต่พวกบูปินพวกเนี้ยบางอันก็ชิ้นละ10 บาท20 บาทเขาเอามาฝากไว้50 กว่าอันอะ บางชิ้นเป็นร้อยก็ยังมีนะนั่นแหละ ก็ ประมาณส่งประมาณ2-3 รอบแล้วก็ช่วงท้ายอาจจะมีเกมยิงให้ดูนิดหน่อยครับไปชม gameplay ได้เลยครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนเราเข้ามาต้น raid หรือเปล่า เฮ้ยต้น raid สบายมา มีแบบ
เลยตอนเลยเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงวะ
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
This is Apollo. Gate still standing, Raider?
ใจเย็นนะ
เอ้ยตรงนี้ออกนอกแบบนี้
You'll find the unfinished structures scattered around the valley.
มาตรงนี้
Look for construction signs and cones.
โอเค ทิ้งแล้วเลย
My previous crew came under heavy fire before they could finish up.
มัน drop มันกดอะไร drop เลยวะ
กดลากลาก โอเค
อุ้ยได้ยินเสียงเหี้ยอะไรไม่รู้มันคนยิง แค่บูเป็นในสแนปฮุกใส่กระเป๋าไว้นะ
นะนี่กุญแจยก
Hatch key. Over here.
มาตามพี่มา
ไป จะอยู่ในแบบไอ้บลูเลยนะปะ
ใช่ใช่บลูเกต
โอ้ยอยู่ใกล้โอ้โห ตาแรกสบายแล้ว
Head home at the reinforced hatch.
ใช่ใช่
ผมเปิดให้พี่นั่งรอก่อนพี่นั่งรอท่านี้ก่อนพี่หาที่นั่งรอแบบไกลๆก่อน
นี่เดี๋ยวพี่นั่งลองนี่ จัดเลย
ตาแรกสบาย
<laughs> เดี๋ยวตัดตุ่ม ที่เขาลงก่อนเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
บายบาย
งานไวงานไว
thank you
โคตรไว
<laughs> ตาแรกมาก็โอเคเลย
ดีดีดีเนี่ยตาต่อไปต้องดูก่อนว่ามันไกลหรือใกล้
อ่ะ
มา
จริงมาเลย
รอบที่สอง
ลากเลยยกกดลากลากไปข้างหน้าจอเออ
มันช้าหรือมันไกล
หาอะไรไวกว่านี้ <laughs> โอเคเสร็จตรงนี้กุญแจ
เอาเอาฮัตคีย์
Listen, hatch key, over here.
โอเคปะ
เราเกิด โอ้ตรงนู้นเลย
Head home at the prefab hatch.
ใช่ ตรงปักสติม
มีสองอัน แต่แบบโลกมันเห็นผลง่ายวิ่งหลอดหลอดหลอด เด็กเดินเด็กเดินของ
มีไง เภสัชกีตาร์ไง
อืม ระหว่างนั้นที่แถวนี้มันมีเคยมีคนเกิด
ใช่ปะเองวิ่งนำหน้าพี่เลย
ใช่
เปิดเลยเปิดเลย
ลงไปลงไปลงไป
ไปแล้วเจ้า
เฮ้ยไวว่าไป
<laughs> ยังไว
มา สามชิ้นสุดท้ายเอาไป
เอเชียเข้ามามิดเลท
ผมได้ยินเสียงเฮียอะไรระเบิดอยู่ข้างบนด้วย
กับฟัก
เอาแล้วไง
ใช่ เอาแล้วไง
ที่เอาที่มันแพงๆไว้แน่นอนแล้วกันนะเซฟ
อืมใส่เรียบร้อย
อืม
Let's head home at the Fragrant Hatch.
อุ้ยรอบนี้ ไกลว่ะ 300 เมตรว่ะ
เงินเรียบแมปอ่ะ
เออเออเออ สเต็มผมเลยอีกอันหนึ่งพอดีแหละซึ่ง แต่จะเจอคนก่อนแค่นั้นเอง
ที่เหลือสอง
ถ้าคลิปมันสั้นเนี่ยผมจะไปลงยิงคนกันนะผมเอาไปแปะท้ายเลย
ได้
อาชีพแล้ว frame rate มันไม่ค่อยลดดี เฮ้ยข้างหน้ามีคนยิงโดรนใช่ไหม
ใช่มัน
Over there.
อยู่แค่ตรง extract เลย
เฮ้ยพี่คนไอ้เหี้ยคน
ตรงไหน
Down there.
เฮ้ยรีบวิ่งมารีบเฮ้ยใกล้เลยนี่
Danger. Raider.
ใกล้มากใกล้มากมาขวาวิ่งมาขวาวิ่งมาขวาไปเลยวิ่งมาขวาวิ่งมาขวา เก้าอ่ะ
โอเค
มาขวาดีกว่า
ไม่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 มีคนงัดนี่
ใช่ใช่ใช่
วิ่งเลยวิ่งเลย
พี่นั่งแอบไปก่อนนั่งแอบไปก่อนเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ โอ้ยคนตายเต็มเลยวะ ลงไปลงไป
มา เรียบร้อย
เรียบร้อยออก
เฮ้ยมาก็มีคนตุยแล้ววะโย
มา
เฮ้ยของเต็มด้วย
อ่ะ เฮ้ยตัวนี้ตัวฟรีป่ะ มันมีระเบิด
อย่างน้อยก็ได้ของมาเล่นเพิ่ม ทำไมมาตุยตรงนี้วะ
ใช่ นี่ตัวเต็มจริงอ่ะ เต็มจริง นะก็ยังดีเอาปืนมาให้ผมใช้แล้วก็บอกหนึ่ง
นี่
มัน
เราอยู่ห้องที่เราต้องไปพอดีเลย
ใกล้เลยผมจำได้ แป๊บนึงแป๊บนึงของงัดแงะมัน
พี่ไปเข้าห้องคีย์การ์ดดีกว่า
ไม่เจอบูปินนานแล้ววะ
เขาคีย์การ์ดเลย
ไม่เจอบูปินนานแล้ว
ใช่ โอ้โหแมงมุมเต็ม
ไม่มี
รีบมานะโยก
นี่ไงผมตามหลัง
หลงเลย
แล้วมันห้องมาอยู่ทางนู้นไหมอ่ะ
There.
ใช่ <laughs> เดินมาผิดทาง
จำได้มันจะมีไอ้ที่นั่นอยู่ตัวหนึ่งด้วยเนี่ย นั่นไงกูได้ยินเสียงแหละ
เฮ้ยข้างหน้าเราเลยยก
คนนี่ว่าคน
ไม่ใช่
มันระเบิดใส่คนนะ เฮ้ยมามา
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่ะไม่ได้ระเบิดใส่คน
ไม่ไม่ไม่มันมีคนอยู่เว้ยเมื่อกี้คนมันยิง เอาไม้หวดแมงมุมแป๊บ
คนแม่งได้ยังมันโดดหนีด้วย เอาคนแม่งเลยไหม
สัตว์แมงมุมเอา
เอาคนแม่งเลยคนแม่งเลยคนแม่งเลย
ปะ
เอาดู
อยู่ไหนอะ ไอ้มองข้าวเออมองข้าววิ่งไล่พี่
หน้าผมหน้าผมหน้าผมคนอยู่หน้าผมคนอยู่หน้าผม
ไหนไหนไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่เลระวัง
มาขึ้นนะโอเคได้ได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
Over there.
เขาแตกเขาแตกเขาเลือด
โอเค
จะน็อก
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น็อกหนึ่ง อยู่ข้างในสวย
จะล้ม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 หนึ่ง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 
น้อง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 โอ้โหตัวเองตัวกระเด็น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่เปิดห้องก่อนเองรอไว้ก่อน
มันตามหลังพี่ไปพี่เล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 
เคลียร์แล้วไง
เข้าไปเข้าไปหลบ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 เอ๊ะสวย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เข้ามาเข้ามา
ไม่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 ผมยังไม่เข้าผมยังไม่เข้า เดี๋ยวผมยิงล่อมา
กูปิด
<laughs> พี่ไปพี่ไปไป ยังหายเหี้ย
เองบอกพี่เดี๋ยวพี่เปิดให้
ได้ได้ได้มันลอยกลับมาตรงนี้ละ โอเคนี่ขานนี่ มัน
ทำลายตัวเฮียนี้เลยไหม
คานมาอยู่หน้าห้องพี่อะมันคานมาอยู่หน้าห้องพี่อะ
เอามันจะเปิดประตูให้บอทมายิงโก
<laughs> พ่อระเบิดป่าใส่เฮียนี่แม่งเลย ระเบิดป่าใส่แล้ว
สวย มันจะพังแล้วมันจะพังแล้ว พังแล้วพังแล้ว เจ็บแม่
ว้าวนี่ป่าใส่มัน
โคตรวุ่นวาย
คนเยอะจัดเลยตัวฟรีด้วยเฮียแต่ยังมีข้อให้กูใช้ปั๊มหน่อย ผมเข้ามาหลบข้างในนี้ก่อนละ
ปิดประตูมา
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู เปิดโลอุ้ยแต่ไอเชี่ยเนี่ยสติชเชอร์ดีจริงว่ะพี่แต่ต้องใส่ของแต่งดีๆว่ะ
ใช่ ขนาดพี่ใช้เวลเหนือเมื่อกี้
อืม ใช้ของแต่งแบบเฟี้ยวๆอ่ะถึงจะโหด สติ๊กเกอร์3ลูก
ไม่มีคนนะพี่
ฮะผมได้ยินอยู่บนมาใหม่เมื่อกี้เนี่ย มีนี่ป่าวะ
ข้างหน้าประตูเราเลยยก
โอเคโอเคปั๊บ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  พี่เลมีนี่ป่ะมี ที่ปั๊มของอันนี้ป่ะนั่นที่อะไรวะ
ที่ปั๊มมัน
เออที่ปั๊มที่มันได้สองช่องอ่ะหลอดอะที่มันได้มัน drop มาจากมอนเลยอ่ะ
มี
มันนะ
อ๋อ ไอ้เฮียไม่นั่งอยู่หน้าประตูเราอยู่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เปิดมา
อุ้ยมันวิ่งไปแล้ว
เชื่อไม่มีที่หลบ
ไอ้นี่ชิดตรงนี้เลยชิดตรงนี้เลยพี่
ได้ได้ได้
ตรงขอบประตูฝั่งนี้
แป๊บพี่ไม่มีระเบิด
ปั๊บ
เออเองหลบไว้เองหลบไว้พี่เห็นมาแล้วพี่เห็นแล้ว
บอก friendly แต่แม่งปาระเบิดใส่กูไอ้เหี้ย
โอ้ยมันมีเฟโลตัวหนึ่งเองไม่ต้อง peek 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 ยกไปนั่งหลบตรงนั้นไว้ เพราะว่าถ้ามันมายันเองอะเดี๋ยวพี่ยิงให้ พี่ตอดของไปเรื่อย
ไม่โดนลอยควายไม่รู้กูยิงตรงไหนโง่ ถ้ามันเข้ามาผมยิงได้ฟรีเลย Get in come in bro come in
ๆก็แตกไปดิ เชียร์ไอ้ยน็อกนี่
เฮ้ยมันล้มมันนี่มันล้มนี่อยู่ดามเชด
น็อกหนึ่งยก น็อกล้มล้ม มีตัวท้ายตรงนี้
มีข้างบนยิงมาลงมาข้างบน
แล้วมาโดนอ๋อมาโดนข้างบน โอเค
อยู่ดามเชด motherfucker
เดี๋ยวถ้าข้างบนลงมา เราจะสวย
มันเสียข้างบนมันเสียเปรียบข้างบนมันเสียเปรียบมันต้องโดดลงมา
แต่ผู้ปิ้นมาเฮ้ย
กูปิดอะไร
ผู้ปิ้น ไอ้ Seeker grenade กับ อะไรไม่รู้ เฮ้ยมันจะโดดมา
ควันพิษว่ะ แต่เราเห็นก่อน ตอนนี้มันเห็นมาวะครับนึงนะ
โอเค
มันเห็นตีนมั้งวะไม่ชัวร์ว่ะนึงถ้าหลบตรงนี้น่าจะได้
พักดูก่อนสักครู่นะพี่จะเอาลูกซองไว้ยัดมา
เฮ้ยมันผมเห็นมันเลยผมเห็นมันชัดเลยเว้ย ไม่ยิงกูไม่ได้เลยควาย มันโง่ ผมขอรู้ตอนนี้พี่เลดูให้นะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ดูให้
ไอ้เหี้ยนั่นตายตรงไหนวะ
มันยิงได้นะตรงนั้นเนี่ยมันยิงได้มันยิงได้ฝั่งนั้น
ใช่ผมรู้ไอ้เหี้ยนี่ก็ตายตรงนี้แหละ
ได้
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะศพไอ้เหี้ยนี่มันอยู่ไหนวะ
ก็นั่นไงก็ตรงที่พี่ mark อ่ะ
อ๋อไหนนั้นเลย โอ้ยเหี้ยมืดจัดกูเข้าไปแล้วกูตายแน่งั้นอะ
เอ้ยนี่พี่หยก
สโมกเหรอ
เองอยากรู้ไหม
เอาดิ
ใช่
ต้องรอให้สโมกมันระเบิดมัน แม่งรู้ว่ะเหี้ย
รู้มา
มันรู้อยู่แล้วมันจะเรารู้ แล้วไงอ่ะกูไม่ออกไอ้สัตว์
เลยใช้อะไรดีวะ หาในแมปก็ไม่ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งปาระเบิดปาควันมันไม่เอาตัวเองเลยเอาตัวกูไอ้เหี้ยตายเลย ทำอะไรวะ
นั่นดิ รู้ปะ
อยากรู้แต่มันเต็ม
มันพยายามหาทางลงทางอื่นเนี่ย
เฮ้ยเสียงเหมือนวิ่งเลย
แต่มันโดนเผามันโดนเผา
เออ วิ่งนะ คือ
เราไม่ขึ้นไปนะเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปเราตาย
ไม่ขึ้นอยู่แล้วมันวางกับดักมันวางกับดักอ๋อมันยังดักอยู่มันยังดักอยู่
เอ้ายังดักอยู่
มันยังดักอยู่ยังดักอยู่ยังดักอยู่
เออกี้เห็นอยู่นะ
ผมเห็นมันดักไอ้มุมมองคนที่สร้างมันโคตรโกงไอ้ Stop camping come here
อ๋อเห็นแล้ว
Stop camping
เห็นไปแล้วเอ้ยมันเห็นพี่
อยู่ด้วยความนิ่งใครจะหมดความอดทนก่อนแต่กูไม่ขึ้นแน่กูเสียเปรียบจัดบอกเลยถ้าขึ้นนะโดดลงมามันยังกิ้งหลบยังอะไรได้ไง
โดน <laughs> มันโดดลงมาโดนมันโดดลงมา
เฮ้ยลงมาลงมามาลงมา น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
หน้าพี่ ไปตัวซ้ายหน้าพี่
อีกตัวหนึ่งหยุดล่าง เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยมันเดินอ้อมมันเดินอ้อมทางซ้ายไปเลย หน้าของนี้ขวาขวาขวา
นี่หลังหลังเล็งหลัง เนาะ <laughs> เล่นอะไรของมันวะอยู่ดีก็โดดลงมาเฮียโดนกูยิงหัวหยก <laughs> เฮ้ย
รั่วเลย ดูผมบอกแล้วไม่ทันขาดคำไอ้เหี้ยแม่งไอ้นี่
โดนกูยิงหัวแล้วอยู่ดีก็โดดมา
มันเขาเรียกอะไรมันไม่มีความอดทนมากพอ <laughs> ฮ่า
ทำการใหญ่ใจไม่นิ่งไง
หูแล้วตัวฟูอ่ะ อ้าวแล้วมีของแพงกูไปค้าปืนเลย
จริง
heavy gun part นี่ complex gun part โอ้ต้องใช้พอดีเลยว่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ปั๊มก่อนให้ยก
มีของนี้อะไรมีประโยชน์หรอกเงินกูหมด ดิเชอร์แม่งคนโคตรตึงอ่ะ <laughs> ผมไม่ได้กดขาผมกดคลิกคลิกอ๋อโดนเยอะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆก็กดค้างเลยมันจะได้ยิงเอาไว้
มันต้องผมก็คลิกไว้
แต่ถ้าอยู่ระยะกลางก็คือคลิกคลิก
ไม่รู้บ้างเดี๋ยวโหเอาอิ่มเลยเหรอ
อ่า <laughs> เอาอีกเอาอีก <laughs> ยังหาเลยพี่ยิงหัวแล้วแม่ง panic <laughs> เผลอกดกระโดดด้วย
<laughs> แม่งลงมาเลย
ลงมาเลย
เฮีย
<laughs> โคตรฮาเลย
ปั่นจัด
ตัวนี้มีก่อนนะ
Shield recharger.
ชูดิชา
ผมมี อ๋อมีคิวชาร์จผมไม่ได้เก็บด้วย
เป็นตรงบันเด นี่ไงมีคีย์การ์ดด้วย
A trench tower key.
ไม่หยิบไปอ่ะ อ่ะตัวนี้ก็ยังไม่ได้รู้เลย
เออตัวข้างในใช่ไม่รู้
คอมเพลกันพาร์ทเดียว
Complex gun parts.
ไม่มีส โมกด้วย
Smoke grenade.
เอาไปเก็บไว้จริงๆยังไม่ได้ใช้หรอกเก็บแล้ว
อืม
มีได้ แบนเดดแบบอันใหญ่อะ
อ่ะโอเค
ว่าเฮ้ยแป๊บนึงผมมีกระสุน เอามาทำไม ครับ ไปออก
พี่งัดพี่งัด
ทางออกนี้ปิดแล้วเลือดตรงเนี้ยเจอบายตรงเนี้ย
Head home at the Seed Vault air shaft.
อิ่ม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  กะเปิดห้องอย่างเดียวพวกมึงมากันอิ่มเลยกู
ยกมีอันนี้ด้วย
Defibrillator.
ใช่
defibrillator
ฟิปเปอเรเตอร์ที่ชุบไวนะ
ใช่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  เดี๋ยวสักครู่หาอะไรทิ้งกัน เชียร์อยากได้เงิน อ่ะทิ้งอันนี้ไปก็ได้ ตอนนี้มีสปริงด้วยเนี่ย
มิสเตอร์ ออยกูทิ้งเลยแล้วกัน
เองมีแม็ก shotgun สองยังยกบูปินอะ
อย่าง
แล้ว seeker grenade อะมียัง ยังไม่ได้มีใช้ใช่ไหม
ใช่ยังไม่มี อุ้ยโอ้โห
อันนี้พี่มีบู ปินสองอัน
cat bed ไอ้เหี้ยพอดีเลยผมต้องใช้นะเนี่ย cat bed เนี่ย นั่นสำคัญสุดแล้ว
สวยเลยนี่ไงยก บูปิน
Extended shotgun mag blueprint, Mark II.
เฮ้ยตัวแน่นเกินวะทิ้งอะไรได้ทิ้งเลยแล้วกัน
Here.
ออกมาเถอะ
มา เดี๋ยวของงานนี้กันเชี่ยครับตัวหนัก
ผมไม่หนักแต่แน่น บูปินเซเกอร์ใส่หรือเปล่า
หนักแน่น
มันหนัก มันน่าจะกดเหรียญตั้งแต่นี้ได้เลยไป
เฮ้ย อ่ะตัวหนัก
เหลือ5 นาทีตรงที่มาต้องรีบไปละ ไอตัวที่อยู่ใน
ตรงนี้มีระเบิดกด
Hey, explosive mine.
ไอตัวที่อยู่ในซอกนี้
ระเบิด
รู้ยังอ่ะ
ระเบิดไปละ
ดูมัน
เรียบร้อยเอาบอกเลยไม่พลาด
ไม่มีคอมเพล็กกันพาร์ทลืม เก็บ
ปะตัวพี่หนักมากอ่ะขยับไม่ได้
ผมไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่
ต้องไปตรงไหนซีดวอลแอร์ชาร์ปอ่ะ
ดิ ใช่ซิดวอล
Let's head home at the Seed Vault air shaft.
ถ้าจำไม่ผิดมาทางนี้ได้
ไปได้แล้วก็เดินลงซ้ายไปผมจำไม่ ที่อะไรวะ อุ้ยเหี้ยระวังนะพี่หม้อหุงข้าว
พี่อะไรไหม มันเห็นใครอ่ะ
มันเห็นผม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  ฟังนี่
เองแต่พี่สวยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ไงหยกทางลง
ไหนอยู่ไหน
ข้างหน้ามีทางลง
เออใช่ใช่ทางนี้ที่ผมมาออกคราวที่แล้ว
ขอรุดเพิ่มเติมมา
เดี๋ยวไปกดเรียกให้เลยแล้วกัน
เออ
มันเข้าได้เฮ้ยอะไร
ยิงบอท
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มองข่าว
หม้อหุงข้าว
A shield recharger.
แม่งมาแล้ว กูมีนี่อยู่นี่ว่ะฟิกเกอร์ไปไหนวะอยู่ไหนวะ ฟิกเกอร์ปลาใส่แม่งเลย พี่เลพี่เลมันมาพี่เล พี่เล
วิ่งสวน สวนกระแสสวนกระแส
โดนเราไอ้โง่ไปแล้วควาย
อ๋อโดนกูเฉย
<laughs> พี่เลมันไปหาพี่นะ พี่เล
ไอสัตว์เอ้ย
<laughs>
ไม่โดนเฉย
จุกจุกกับมันอยู่แถวนี้แหละ โดนนะน่ะพี่เลตายนะ ยิงแม่งเลย
ให้ยิงพังนี่
หลังมันผมเอาสติกเกอร์ปลาใส่มันไปแล้ว
ยิงเลย เอ้ย ชิบได้ยก
เอาหนึ่งเอาหนึ่งพี่เล เอาแบงค์ไหนเอาแบงค์ไหนเอาแบงค์ไหน เอาแบงค์ไหน
<laughs> มันเข้ามาไม่ได้
รอดยังไงก็รอด
เชื่อไม่รอดอาคารเลยอะ
<laughs> ไม่ใช่มันโดนประตูหนีบดันออกไปข้างนอกนะ <laughs> เลยนะ
<laughs> ตาย
โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับขอบคุณที่รับชมแล้วก็ถ้าชอบเกมนี้อีกเดี๋ยวผมก็จะอ่านมาลงอีกนะครับไปละบ๊ายบาย